สวัสดีครับ พบกับช่อง Chan Za วันนี้มาทำการฟันอ้อยกันนะครับ ฟันอ้อย ทำทางไฟ อะไร อะไร งวดแล้วสูตีกัน ผู้ใดไห้งวดแล้วสูจำได้บ่ เออ มื้อนี้อย่าตีกันอีกเด้อ เออ ทำทางไฟ 16 ไร่ อิหยัง เออ
สมัยเป็นเด็กน้อย
เต้นด้วย เต้นด้วย ผู้ใดฟันคอกันน่ะ ฮะ
แค่มาหาที่มันเป็นเด็กน้อย
โอ้ ครับ
เออ
ตัดหอบให้มันเป็นทาง ทางไฟ
คือนั่งนาทีกันไหม
เห็นนั่น
ผู้กำกับไปผู้ข้าง
เห็นอยู่ในโทรศัพท์เนาะ
ชัดแล้วเข้าค้างนะ
เฮามีส่ำนี้ติเฮาอะ หนึ่ง สอง สาม อีกผู้หนึ่งดิ คือว่ามีเจ็ด เนี่ย
เจ็ดกับเก้า เดี๋ยวแต่เก้ากับเด็กน้อย
นับเอาเฮ็ดหยัง บ่เฮ็ดเวียก บ่มีประโยชน์ อ้อยก็ใหญ่ให้แปลงเลยเนาะ
เออ มันเป็นบิดกับพันมัน เออ ผู้ชายมาแล้ว ผู้ชาย นี่ ซอยขี้ด้อยผู้ อ้าว
ผู้ใด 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 อันนี้กิ๊กบ่เนี่ย กิ๊กใหม่บ่ ใกล้สอดแล้ว
โอ้
เบิ่งตั้งโดน จำบ่ได้
ใส่หมวกซื่อๆ ก็ขึ้นปานนั้น
ผู้นี้ล่ะผู้แบกเป้ให้ แบกเป้ไปเอาน้ำ
ไอ้หำไปได้หำอ่ะ บ่มา
ส่วนแล้ว
มาไหน
แต่ว่าอ้อยเอาเนี่ยมา ไอ้หำไปเรียนอ้อยซอยได้บ่มีคนมาดิ เราต้องมาอันบ่ได้เรียนหลายหรอกว่าที่ละ อันบ่ได้เรียนหลายดอก เรียนอ้อยซอยให้ค่อย
บ่ไปซ้อนลูก บ่ไปซ้อนลูกกันทาง
ใช่แล้วบอกกับหนูอะ
โอ้ย อันนี้หน่อยเว้ย
นี่บักลีโอ อันนั้นบักดีอา เที่ยวกัน โอ้ อ้อยปีนี้ของผู้ใดก็สูงยาวเบิดวะ
อ้อยลำบักใหญ่เพื่อสิกินเบิด ข่อยเฮ็ดแล้วพอดี
ของผู้ใดก็สูงก็ยาวเบิดอ้อย ผลดีปีนี้ <laughs> คุ้มแล้วรายงานนะ ฮะ
คุ้มแล้วรายงานที่ยกนี้
รายงานพุ้นน่ะ เฒ่าแก่ใหญ่มา เออ
ตกงานเลยที่
เล่นเล่นไล่มันจะล้มนะ
เงือดไหล ขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถ่ายแต่เปียด